สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Buddyfight นะฮะ เรามาในรูปแบบ deck Abigail แล้วก็อันนี้นะเดี๋ยวให้ฝั่งนู้นก่อน แม่ เฮ้ย กดดิ มากกว่าเริ่มก่อน
เฮ้ย
กดอีกที ฮะ กดอีกทีดิ
โอเค
โอเคพี่เริ่มก่อน
โอ้ยตาเน็ตพูดเริ่มก่อน
เราจะเล่นกัน2เกมแล้วกันผัดกันเริ่มก่อน
ได้เลย
เพื่อความเท่าเทียมในแพทนี้ มากับดักเน็ตบอย
คาตานะกู
คาร์ดาโกรอาม่าสั่ง โอ้ยเข้าเทิร์นจั่ว อู้ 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 ใช่เหรอ
ยังไงดีครับ
โอ้ ผมขอลงไปนี้ก่อนครับ
เอาไปเลยครับ
ฟรีครับ
โอเคครับ
ฟรีครับ
โอเคครับ
อยากจะเลี้ยงเราทีป่ะ
ทำเลยครับอยู่แล้ว
เฮ้ย ลงไป
ทำอยู่แล้วครับ
เสียใจว่ะโอเวอร์เทลี่
เฮ้ย
มีมังกรดำครับ จั่ว
โอเคครับ
มีมังกรดำครับ
เฮ้ย ของฟรี
จั่ว ทิ้งมือให้หน่อยครับตัดเวทไหม
เอาไปเลย
เฮ้ย ขอตัดเวทผม ขอเป็นทำลายทิ้งมือเพิ่มอีกหนึ่ง
มันใช่ดีนี่
มือเหลืออยู่ไป
สามใบเท่านั้น
ไล่กินสาม เฮ้ยมันไม่ใช่ขึ้นมือ ลงหลุมจั่วสามเลย แล้วก็เทคอาบิเกล ตายสองตัว โม
โมสี่
สองก่อน
โอเค
แรกๆจั่วหนึ่ง สองอีกใบ จั่วอีกหนึ่ง แล้วก็ บ้านนก แล้วก็โอเวเทอรี่
โอเวอร์ชันรี่ใบที่สาม
จบเทละ แค่นี้แหละ
โอ้เทิร์นดรอ ฮะ ไปเลย จัว ไอเทม
ได้
เจ็บหนึ่ง
เฮ้ย
ชาร์จสามเกต
ได้
ดูเกตหน่อยสิ ขึ้นมาเกตไว้ โอ้โห ดับมันหน้าคุ้นๆนะ
ใช่ใช่ถ้าผมโม่รอดเวิร์เขาได้แล้วก็เย้ ผมจะทำได้หรือเปล่า
หนึ่งเกต
เฮ้ยคุณ
ได้ให้มันด้วย
เฮ้ยคุณได้ไอเทมขึ้นมือได้
ผมใส่ไปแล้ว
เผื่อไว้ก่อน
เขาอยากมีอะไรล่างของดอกเองนั่นนะ น่าสนใจ
น่าสนใจ
ไม่เล่นเยอะเขาเป็นนักเล่นโม่โอเคไม่เล่นเลย
ได้
หนึ่งครี
เสร็จ
ผ่านเทิร์น
เทนจัว ชาร์จจัว
โอเค อาม่าทรงบัดดี้
ได้ ไล่หนึ่งเลือดโม่คนละสองจะจัวหนึ่ง โม่สองจัว
เราจะทีไป ลาก่อน
ชาร์จสอง นาปาม
โอเคฮิวต่อกันหนึ่ง
โม่หนึ่ง บ้านดำ ผม ไล่นี่ก่อน ชาร์จสอง ใจหนึ่งเกต
Never take more 1 2 3 4
โมห้า เฮ้ยร้อนมาแล้ว
5
เย้
โอ้ my god
ขอมือหน่อย
เอาไปเลย
ชาร์จหนึ่งเจอสอง อยู่หนึ่ง ก่อน
หมดทาง
แล้วก็ Battle
โอเค
Final ตัวที่สามพอดี อันนี้อบิเกลบอกว่าทำลาย monster หนึ่งใบเก็บ Impact ผมเก็บอย่างนี้
เอ้ยรีวิว2 damage
ได้ ไล่อยู่โอเคได้
โอเค
โมกะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอเค9ดี3เกต
ไป2เกต
ยิง3ได้ ฮิว3ได้
2 3
เดี๋ยวโอเคมันยิงถูกแล้วด้วยโอ้บิเกลพลังโจมตี10,000
12,000
จบเถอะ
โอเค ขึ้นมือ
ไม่ช่วยอะไร
มาเดินจั่ว เอ๊ะกองหายไปไหนครึ่งหนึ่งเนาะ
อยู่ดีก็กองบิน อย่างยิ่งใหญ่
ชาร์จจั่ว
อย่าง ร่ำรวย
ส่งโอโทระ
เอ้ยใบนี้ล่ะครับ
เอ้ยโอโทระเหรอไม่ต้องส่งอามา
ได้
เคาน์เตอร์
ได้
จั่วหาอนาคต อนาคตผมอยู่ไหน ลงชาร์จจั่ว
ได้
อนาคตไม่มีอนาคต
ดีเฟนซ์หมื่นเจ้าค่ะ
ไม่มีอนาคต ดีเฟนซ์มือ
ใช่
แข็งแกร่งจริง เป็นงี้
จึบจึบจึบ
ไม่เคย บัตเทิล
มาดิ
เอนเทอร์เลย
ได้
ไปไม่ได้
เชิญจด แอนด์ดอ
โซน
ลงกิน ทำลายมังกรดำ ใช่ใช่ นำไม้ตาย น่าจะไฟน้ำเทิร์นแล้ว โมหนึ่ง อะไรไหมครับ
เอาไปเลย
ใช่ เทิร์นจั่วสอง ใบหนึ่ง ชาร์จสอง ชาร์จสี่ ไม่ได้เด็กเลยไป
9 ใบเท่านั้น
เก้าใบเก้าใบเท่านั้นโอเค แบทเทิล ยกเปล่าตีตี ตี
เออ
ตี
เอามาขึ้นไปเออเอามาขึ้นไป
เนสวะ ยกไป ไม่ได้ไลน์ ติ้ง แล้วก็ไฟนอล Unlimited Dead Red เก้าใบ
เฮ้ย
มีร้อนเปล่ามีร้อนเปล่า มีป่ะคิดถูกแล้วที่ไม่โม่เหลือไว้ไป โอเคโอเค มา คาตานะเริ่มก่อนครับ
ได้เลย
เนี่ยผมโดนร้อยทีเทนแรก
เฮ้ย เต้า
เศร้าไม่ได้ทำอะไรโดนโม่
เริ่มว่าตาย เปิดมาต้องทิ้งเอามาเอ๊ะ
ใช่
ฉันจัว
ได้
ชาร์จจัว ไอเทม
ได้ มีแค่นี้
หนึ่งเกมตัวสอง
เฮ้ยทำได้ดีโอ้ยใบชัดเจน
โอเคลงมา
เอ้ยเขารู้ว่าเราตีไม่เข้า
เคาน์เตอร์ฮิว2
ได้
จุด1
ได้
คีไปเชิญ
ได้
2คลิกเท่านั้น
ไป
ผ่านเลย
จั่ว
เคาน์เตอร์ตันจั่ว
ได้ รู้สึกมันยากๆจั่ว
เข้าตรง
มา
โอเค
เป็นเรื่องทำแล้ววะโม่คนละสอง เจ็บตัวหนึ่ง
ไปเปล่าเอาไปเลย เอามา
ได้ยิมแพ็กแล้ว
ตัดเวท
จุดหนึ่ง ให้เปล่า
ไปเลย
ไอ้เปล่า
เอาไปเลย
ไอ้เปล่า
เอาไปเลยเต็มที่
ไอ้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เทคตรงเมื่อตรงดอกใช่ไหม
มันลง
ไม่อันนี้ตัวเนี้ยเวทเซ
ฮะ ใช่เมื่อถูกทำลาย
การฆ่าสิ
ไอ้เปล่า
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
โม่หนึ่ง ลงเวนเตอร์ อยากชาร์จเกตให้ป่ะ
เฮ้ยอยากชาร์จเกียร์เอาไปเลย
โม่สาม ชาร์จสาม กินบอร์ดให้ป่ะ กินคนนี้คนเดียว
เร็วยังไงไปเกียวมัน เอาขึ้นไหม ได้ปะกินไปค่าคอร์สใช่ไหม
ใช่กินเป็นของ
อ๋อกินค่าคอร์ส
พี่เลือก
เอาไปเลยเจอเดี๋ยวไว้
ไม่แน่ ไม่แน่ อะไรเปล่า
ไม่ครับเอาเลย
โอเค หนึ่งเกตหนึ่งเลือด แล้วก็อันนี้บอกว่า เข้าสู่สนามจากมือ ไม่ได้ลง
โอเค
ใช่ แบทเทิล
เอาขึ้นมือวิ่งเลือดไป
จบเสร็จแล้ว
นั่นจัว
มีเกลเราต้องรอ SUB 03อ่ะ ยัง อันนี้เอามาเล่นโฆษณาเป็นไตเติ้ลไว้ก่อน
ชาร์จ จัว ลง
ได้
เคาน์เตอร์ จัว
จั่วจริงเนี่ย
เดี๋ยวทิ้ง
เลือดเหลือ4
ใช่แล้ว เอาเป็นไรเล่นบ้าง มีตัวเล่นด้วย1 7 2
ได้ มาแบบไซส์2โอเค
ลง
ได้
เปิด3โห
ได้
เอ้ยไปเก๋อะไรไม่ใช่ผิดตัว ชาจั่ว
อ๋อเอาหน้ามาจั่วนะฮะ
ไงจะหาอนาคตเฉยๆ มาไปเท่นเลย
มา มาดิ
สอง
ติ๊กติ๊ก
คริ
ตุ๊กตุ๊กตาย
โอเค
หา Impact ไม่เจออ่ะ Impact หาย ทำลายบ้านในนี่ก็ไม่ได้เลย
เมื่อกี้ผมคิดจะทำลายบ้านนี้ให้
เฮ้ยทำลายให้ก็ดีดิอาริโต้
เกมได้ของฟรีไง
ใช่ได้ของฟรี
คิดไปเร็ว
โอเคครับผมก็อันนี้ทิ้งท้ายก่อนว่า deck อาบิเกล มันต้องรอ SUB 03นะครับซึ่งน่าจะเข้าในอีก2เดือนข้างหน้านี่ไงไอใบที่เหลือ limit หนึ่งวิ่งเข้า gauge ไป ก็ ไม่ได้ถึงกับขี้โกงขนาดนั้นนะฮะอาบิเกลก็ใครเจอก็อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกลัวเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ใช่ใช่เอาล่ะวันนี้ก็มีเท่านี้สำหรับ deck อาบิเกล เย่